โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในบทที่ 3 นะจะเริ่มตั้งแต่หัวข้อที่ 3.1 3.1.13 นะมันค่อนข้างจะยาวนะในหน้าที่ 87 นะน้องๆในเรื่องของคำสั่ง spline คำสั่งนี้ก็ใช้ในการเขียนชิ้นงานเขียน สร้างงานดีกว่า สร้างงานที่ไม่ใช่รูปสมมาตรนะน้องๆดูต่อนะฮะดูต่อผมอยากจะให้ดูตั้งแต่ในหน้าที่ 88 ไปจนถึงหน้าที่ 90 นะในเรื่องของการใช้งานพวก spline นะมันจะมีอยู่ 2 จุดที่น่าสนใจ แต่ว่าในนี้ก็จะพูดถึง 2 แบบฝึกหัดนะครับ ก็คือ 3.1.13 กับ 3.1.14 นะครับผมมาลองดูกันเนาะอ่ะก่อนอื่นก็เปิดนะครับ แบบฝึกหัด 03-009-01 นะครับในคู่มือการเรียนการสอนขึ้นมาก่อน แน่นอนนะเรายังคงใช้หนังสือเล่มนี้ของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์นะครับใครที่มีหรือใครที่สั่งซื้อมาก็เรียนในห้องเรียนออนไลน์ได้นะครับผมไม่แนะนำให้ซีร็อกซ์นะครับอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนซื้อหนังสือของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์หรือว่าใครที่ อยู่ในส่วนของห้องเรียนออนไลน์หาหนังสือไม่เจอนะฮะไม่มีหนังสือจำหน่ายแล้วก็ติดต่อเข้ามาทางห้องเรียนออนไลน์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะติดต่อทางสำนักพิมพ์อีกทีนึง นะครับผมประมาณนั้นนะอ่ะโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นน้องๆเปิดไปในหน้าที่ 87 ก่อนนะครับในเรื่องของคำสั่ง spline นะครับ detail มันจะอยู่ในหน้าที่ 88 รูปภาพจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ชุดด้วยกัน แล้วก็จะอยู่ในรูปของ รูปที่ 3.16 ก็จะมีซ้ายบน ขวาบน ซ้ายล่าง ขวาล่างนะครับ ซึ่ง finish จริงๆก็คือขวาล่างนั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะฮะเราเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาให้แน่ใจว่าเลือกในส่วนของแปลนพื้นชั้นที่1นะครับซูมขึ้นมาประมาณนี้ นะครับผมแล้วจากนั้นในย่อหน้าแรกในหน้าที่ 88 เนี่ย นะครับก็ให้เราไปที่คำสั่ง Architect เลย นะครับเราจะทดลองสร้าง floor คลิกนี้นะฮะ นะครับผมให้แน่ใจว่าปุ่ม Pick Wall ถูกเลือกนะครับผมปลดเข้ามาถูก ตัวนี้ออกไป นะครับผมแล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่จุดที่ในนี้พูดถึงการเลื่อนเมาส์มาด้านที่ 1 ก็คือด้านนี้นะฮะ จากนั้นกดปุ่มแท็บ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เราจะเห็นนะครับสัญลักษณ์ขึ้นมาอันนี้น้องๆดูวิเคราะห์ดูดีๆนะครับ มันจะประกอบไปด้วย เส้นที่ถูกเลือกกับเส้นสีม่วง เส้นสีม่วงในหนังสือเขาระบุชัดเจนเลยนะครับ ว่าเส้นสีม่วงจะต้อง อยู่ภายในนะฮะอยู่ภายใน พื้นที่นี้เท่านั้นนะครับ เราสามารถกดตรงปุ่มนี้เพื่อให้เส้นสีม่วงเข้ามาอยู่ตรงภายใน นะครับผมสังเกตดูจุดที่6เนี่ยจุดที่ 6 คือตำแหน่งนี้ แล้วถ้าสัญลักษณ์สีม่วงอยู่ภายในมันจะต้องมีแถบตรงนี้อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เพื่อให้น้องๆน้องๆได้เห็นก่อน เพราะไม่อย่างนั้นหลายท่านเขียนและสร้างขึ้นมาสร้างไม่ได้เนี่ย เพราะว่าแค่หลง step มันนิดหน่อยมันก็สร้างไม่ได้แล้วนะฮะ โอเค เมื่อเราได้ step นี้ขึ้นมาไปที่คำสั่ง spline คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ซูมเข้ามาที่จุดนี้ ให้แน่ใจว่า tag นะครับ ให้แน่ใจว่า tag เป็นขึ้นเป็นจุดสี่เหลี่ยม คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนเมาส์มา step ที่ 3 คือประมาณนี้ จากนั้นก็ไป step ที่ 4 ไป step ที่ 5 นะครับ ให้แน่ใจว่าติด tag เหมือนกันแบบนี้นะฮะ นะครับผม จากนั้นกดปุ่ม Escape ออกไปนี่นะครับ กดปุ่ม Escape ออกไป 2 ครั้ง แล้วคลิกที่เส้น เราจะเห็นจุดที่สามารถ นะครับคลิกซ้ายค้างแล้วก็เลื่อนเพื่อปรับ นะรูปแบบของส่วนโค้งได้นะครับ เมื่อเราปรับนะครับได้เหมือนรูปที่ 3.16 ทางด้านซ้ายล่างเนี่ยนะครับ ก็คือ step ที่ 7 กับ step ที่ 8 นั่นแหละในการเลือก จากนั้นก็กด finish edit mode ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ประเด็นคือน้องๆหลายท่านอาจจะติดปัญหานะครับ อย่างที่ผมบอกไป เมื่อกด finish edit mode ถ้าเขาเตือนฝั่งทางด้านขวาล่างขึ้นมา แสดงว่าต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่มีปัญหา ย้อนกลับไป step แรกเลยนะครับ ส่วนใหญ่เองก็คือจุด tag มันไม่ tag นะครับ step ที่ 2 ก็คือน้องๆเลือกเส้นสีม่วงอยู่ด้านนอกนะครับ ประมาณนี้ เมื่อเราไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมา ไม่ใช่สิ โหมด 3D นะก็จะเห็นรูปภาพประมาณนี้ขึ้นมานะครับผม อ่ะโอเคนะ อันนี้คือคำสั่ง spline ในการเขียนเส้นที่ไม่ใช่แบบเส้นสมมาตรนะครับผมไปที่ เป็นพื้นที่ที่ 1 ผมจะลบ ตัวนี้ทิ้งไปนะขี้เกียจเปิดขึ้นมา ในแบบฝึกหัดที่ 3.1.14 เนี่ยก็ใช้แบบฝึกหัดตัวเดิมนะครับน้องๆดูต่อเลยนะ อันนี้เป็นการเขียนจุด จะเรียกว่าเป็นคำสั่ง spline แบบมีจุด vertex ต่อเนื่องอะนะฮะ ลองดูต่อแล้วกันนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้เองเนี่ยจริง ๆ ถามว่าเอาไว้ใช้งานอะไร มันคือจุดที่เอามาสร้างชิ้นงานที่ ผมอยากให้น้องๆเปิดย้อนกลับมาในหน้าที่ 80 ในหน้าที่ 80 88 นะครับ ในหน้าที่ 88 หัวข้อที่ 3.1.11 น้องๆเห็นคำสั่ง pick face ไหม คำสั่ง pick face มันจะมี รูปแบบการสร้างอยู่แปลกๆอยู่ก็คือมันมีรูปทรงที่แบบ จุดที่1อ่ะนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้คือโหมดที่เราเรียกว่าเป็นการใช้งาน กลุ่ม mask ก็คือลักษณะเหมือนกับเป็นผิว ในนี้ใช้คำว่า massing and size นะครับผมคือรายละเอียดพวกนี้มันจะสร้างชิ้นงานที่แบบ เว้าแบบแหว่งแล้วก็เป็นรูปของผนัง ถ้าดูในรูปที่ 3.14 จะเห็นแบบนั้นแหละนะครับผมประมาณนี้คำสั่งนี้ใช้สร้างแบบนี้เหมือนกันอ่ะก่อนอื่นนะครับน้องๆดูแบบนี้ก่อน นะครับ ผมเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในนี้นะฮะเขาให้เราทดลองเปิดผิว เปิด แมสขึ้นมา เปิดแมสขึ้นมานะครับ ทีนี้บอกว่าจะให้เราทดลองสร้างแมสที่เว้าแหว่ง ก่อนอื่นเปิดแมสขึ้นมาก่อน แมสก็คือตรงนี้ฮะ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดไปตรงนี้ มันจะโชว์แมสตัวนี้ขึ้นมา คลิกแล้วก็ delete ทิ้งไปก่อน delete ทิ้งไปเลย นะฮะ อันนี้คือแมสที่มีที่แบบฝึกหัดมีให้ เราจะทดลองสร้างใหม่ขึ้นมานะฮะ โดยที่มีรูปทรงแปลกๆแปลกกว่านี้อีกนะฮะ เออ โอเคนะครับผม จากนั้น เราก็ ลบตัวนี้ทิ้งไปนะฮะ แล้วเขาก็ให้ไปที่ หัวข้ออันนี้ก็จะเป็น ลบแมสที่ถูกซ่อนโดยกดปุ่ม masking อันนี้ก็คือเรา ลบแมสที่มีอยู่เดิมตรงคลิกตรงจุดที่ 1 ทิ้งไปนะครับหรือ delete ออกไปก็ได้นะครับผมทีนี้ เริ่มสร้างแมสใหม่โดยใช้คำสั่งตัวเดิมนี่แหละ แต่ว่าจะใช้เป็น in ก็คือ in ตัวนี้ฮะ in mask อันเนี้ยในหนังสือนะครับเป็นปุ่มที่ 2 อันนี้เรามันอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะฮะ คือใช้แมส1ก็ได้ อันนี้เป็นแค่ชื่อกดโอเคไป นะครับผม อันนี้แล้วเริ่มสร้างแมสใหม่โดยคลิกที่คำสั่ง spline คำสั่งนี้อยู่ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Revit นะครับคำสั่งไหนใช้สร้างอะไรมันจะให้ฟังก์ชันเฉพาะเจาะจงขึ้นมา ไม่ใช่ให้มาเลือกเหมือน AutoCAD เลยนะ ไม่ใช่ อันนี้จะให้เป็นเฉพาะเจาะจง เนื่องจากว่าในส่วนของ Revit เนี่ยมันมีเทคโนโลยีของ BIM อยู่ในนั้น ดังนั้นการให้เงื่อนไขพวกนี้มันก็จะเชื่อมโยงไปยังระบบของเขาด้วย ดังนั้นน้องๆจะต้องดูสัญลักษณ์บางท่านหลง ตรงนี้นะฮะ ชื่อ Spline Truss Point เนี่ยนะฮะ กับตัวนี้กับ Spline ธรรมดาคนละอย่างกันนะครับ อันนี้น้องๆ คลิกบนเส้นนี้ หนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วคลิกจุดที่ 2 3 4 5 6 7 จุด 2 ตรงไหน ดูนะฮะ จุด 2 คือมุมนี้ นี่นะครับ 2 นะครับ 3 4 นะครับ 5 6 7 นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วจากนั้นกดปุ่ม Escape ออกไป 2 ครั้ง นะครับ แล้วทำการสร้างเส้นปิด น้องๆดูในย่อหน้าที่ 1 ที่เขาบอกเลยนะฮะ กดปุ่ม Escape ออกไป 2 ครั้ง แล้วทำการสร้างเส้นปิดโดยคลิกที่ปุ่ม line คำสั่ง line คือคำสั่งนี้ คลิกจุดนี้เลยนะครับ จุดที่ 2 คือจุดนี้ฮะ ลากไปจุดที่ 7 เลย นะครับ ลากไปจุดที่ 7 1 ครั้ง จากนั้นกดปุ่ม Escape ออกไป 2 ครั้ง น้องๆคลิกที่เส้นนี้นะฮะ นี่ฮะ น้องๆจะเห็นจุดพวกนี้ใช่ไหมฮะ เราสามารถคลิกซ้ายค้างดึงเขาออกมา ดึงออกมาในทิศทางนี้ก่อน นะครับ ดึงออกมาในทิศทางนี้ก่อน นะครับ เพื่อให้รูปแบบรูปทรงเนี่ยนะฮะ มันจัดหมวดจัดหมู่ของมัน นะครับ ให้มีรูปแบบแบบ อ้วนๆให้มีรูปแบบแบบอีกทิศทางหนึ่งอะไรประมาณนี้ อันนี้คือมันจะมาทั้งหมดนะ คือมันจะมาเหมือนกับรายละเอียดของตัวนี้มันมาทั้งหมดนั่นแหละนะครับผม ดังนั้นมันจะไม่เหมือนกับ spline ที่มี vertex ที่มีจุดต่างๆนะ อันนี้ก็คือเหมือนกับกำหนดไปแล้วว่าทิศทางอยู่ตรงไหน ดังนั้นการเอียงของมันหรือการขยายของเขาเนี่ยก็จะไปในทิศทางที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ดึงกันไปทั้งหมดอะนะฮะประมาณนี้อ่ะผมเอาไว้ที่รูปทรงนี้ก่อน ดึงออกมาประมาณนี้นะฮะโอเคดูต่อนะครับ อันนี้หลังจาก step ที่ 7 เราสร้างเส้นปิดเสร็จนะครับ ไปที่โหมด 3D เลย นะไปที่โหมด 3D คือกดที่ปุ่ม 3D เลยกดตรงนี้ นี่ครับจะเห็น step ของตัวนี้อยู่เนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl ค้างคลิกจุดที่ 1 ไม่ใช่จุดที่1สิจุดที่ 8 กับจุดที่ 9 ในหนังสือเขาจะระบุว่าเป็นจุดที่ 8 กับจุดที่ 9 ใช่ไหมฮะที่บอกว่ากดปุ่ม Ctrl ค้างกดปุ่มที่7กดที่ 8 กับจุดที่ 9 แล้วไปที่แถบ modify แถบ modify ถูกเลือกแล้วฮะ น้องๆหัวข้อ line นะฮะหัวข้อ line ก็คือ modify line เนี่ยอันนี้มันเป็นชื่อเดียวกัน จากนั้นไปที่ from from คือหัวข้อนี้ฮะ ดังนั้น create from คือตรงนี้ครับคลิกไปที่ปุ่ม create from นี่แหละ มันจะมีแถบให้เลือกอยู่ 2 ตัว อันนี้ถูกเลือกอันนี้เหมือนกับว่าให้เราเลือกเป็นอะไร ผมเลือกเป็น 3D คือกดที่ 3D รูปทรงตัวนี้จะกลายเป็น 3D ทันที จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะ กำหนด อย่างเช่นผมจะดึงความสูงนี้ขึ้นมา เห็นไหมฮะให้มันพอดีกับด้านบน นะครับ แล้วก็มาคลิกเส้นข้างล่าง ขยับจุดนี้ลงมา นี่นะครับ ก็คือให้ประมาณว่ามันติดกับจุดข้างล่าง อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะได้แมสลักษณะนี้ขึ้นมา เรียบร้อยนะครับ น้องๆเปิดไปในหน้าที่ 90 เห็นไหมฮะ ในหน้าที่ 90 ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ เรากด finish mask จบครับ ก็จะได้รูปภาพนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นการสร้างแมสนะถามว่าแมสเอามาทำอะไร น้องๆก็ย้อนกลับไปในหน้าที่ย้อนกลับมาในหน้าที่ 80 86 เนี่ย หลังจากที่สร้างแมสเสร็จใช่ไหมครับ น้องๆลองกดปุ่ม shift ค้างแล้วก็หมุนหมุนในเหมือนกันในแบบฝึกหัดนี้ แล้วกดไปที่จุดนี้นะฮะ นี่ฮะ คือมันก็จะได้รูปทรงแบบนี้ ดังนั้นถ้าเราทดลองใส่เขาเรียกอะไร ใส่เป็นลายผนังทดลองใส่เป็นลายผนังไปที่คำสั่ง wall ใช่ไหมฮะ นะครับ ไปที่ architect แล้ว wall นะครับ กดไปที่ตัวนี้ นี่นะฮะ คลิกปุ่มนี้เนี่ยฮะ มันก็จะสร้าง step ของมันออกมาแบบนี้ นะครับ จากนั้นก็กด Escape ออกไป นะครับ แล้วไปที่ mask ปิดโหมดแสดงผล มันก็จะออกมาแบบนี้ฮะ นี่คือคำสั่งจะสังเกตได้ว่าหนังสือที่อาจารย์พลพงศ์ ทำขึ้นมามันค่อนข้างละเอียดนะ แต่ทีเนี้ยมันก็จะค่อยๆให้เราเรียนรู้เทคนิค แต่เทคนิคมันอาจจะย้อนกลับมาว่าเฮ้ยตัวนี้สร้าง ให้ดูแบบฝึกหัดตัวนี้ก่อน นะครับ อย่างเช่นแบบฝึกหัดในหน้าที่ 86 เนี่ยให้ดูก่อน บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร พอมาถึงในหน้าที่ 80 88 เนี่ยก็จะเห็นและรูปทรงในการสร้าง พวกนี้สร้างเพื่ออะไรสามารถสร้างในลักษณะไหนนะครับ ผมประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ผมก็เช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราจะต่อกันในหัวข้อถัดไปตั้งแต่หน้าที่ 90 อันนี้เป็นรูปทรง อันนี้เป็นหัวข้ออื่นๆในการสร้างวงรี เรายังคงใช้หนังสือเล่มนี้อยู่นะครับผมของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์หนังสือ Revit 2016 แต่ cover 2021 เลยนะครับเท่าที่ผมตรวจสอบดู แต่โปรแกรมที่เราใช้ณตอนนี้เป็น 2020 ในส่วนของห้องเรียนออนไลน์ที่เราสอนกันอยู่ ใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube Facebook หรือว่าทางเพจนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกัน หรือสามารถสั่งซื้อหนังสือนี้เรียนตามได้ หรือสั่งซื้อชุดเต็มนะครับของ Revit ก็ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของหนังสือเล่มนี้มันเป็นแบบ Advanced นะครับ น้องๆควรผ่านคอร์ส basic พื้นฐานมาก่อน คอร์ส basic พื้นฐานเราสอนจบตั้งแต่คอร์สคาดเรียนแรกๆเลยนะฮะในส่วนของห้องเรียนออนไลน์ ดังนั้นควรเรียนจบ 14 บท 28 ตอนของคลาสนี้ก่อนของชุดเรียนออนไลน์ตัวนี้ก่อนนะครับผมง่ายๆเลยถ้าไม่ติดอะไรก็เข้ามาที่ส่วนของ Advanced ผมตั้งตัวนี้ไว้เป็น Advanced นะฮะค่อนข้างที่จะคาดหวังกับน้องๆที่จบในส่วนของหนังสือเรื่องนี้คือสามารถทำงานได้นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันในส่วนถัดไปนะครับผมอย่าลืมนะครับหนังสือเล่มนี้สามารถสั่งซื้อได้นะของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์หรือติดต่อที่สำนักพิมพ์ ก็ได้นะครับใครหาไม่เจอก็ในห้องเรียนออนไลน์มีนะครับผมไม่สนับสนุนให้ถ่ายชีตสนับสนุนให้ทุกคนนะครับอุดหนุนผู้เขียนผู้แต่งเราจะได้มีตำราดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผมโอเคสวัสดีครับ